เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นจมูกหรือรูอะไรอ่ะทำไมมันใหญ่ขนาดนั้นน่ะ อัน โอ้จมูก
จมูกไง
เฮ้ยจมูกอะไรมันรูอะไรมันใหญ่ขนาดนั้นน่ะเต็มกล้องหมดเดี๋ยวดูเฉยดิโอ้โห
มันบวมอยู่
สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่อันงานจะขนาด Channel นะครับผมตอนนี้ผมกำลังจะกลับเข้าบ้านนะครับผมออกมาทำธุระนะพอดีวันนี้เราจะมีนัดกับแม่มอสนะครับผมจะไปเที่ยวพัทยากัน แล้วคือว่าอันน่ะเพิ่งมาทำจมูกมาใหม่แล้วตอนนี้หน้านางก็กำลังแบบบวมๆอยู่เลยแบบว่าตุยๆเป็นเอเลี่ยนกำลังบวมรูจมูกกำลังบานๆเลยในคลิปเนี้ยผมก็เลยจะมาแกล้งบูลลี่อันนะครับเกี่ยวกับจมูกนะว่าเดี๋ยวจะแซวตลอดทั้งคลิปเลยว่าเฮ้ยจมูกทำไมบวมจมูกทำไมน่าเกลียดอะไรอย่างเงี้ยทำไม หน้าตาตลกอะไรเงี้ยอย่าเขาดูดิเมื่อแฟนทักว่าจมูกทรงเอเลี่ยนทรงนี้แล้วนางจะเสีย self จะเสียความมั่นใจปะคลิปนี้จะล่มหรือคลิปนี้จะสนุกนะครับผมเดี๋ยวไปรอดูกันตัวหาดเนี่ยชื่อหาดอะไรนะ
หาดสมี
หาดสมีผีทุย มึงจะสะอาดไปไหนมึงล้างขนาดได้เหรอ
ก็หาดสมีไงเขาบอก
เอาดีชื่อหาดอะไร
หาดสมี
ฮะ เอาดี
หาดเทียน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นจมูกหรือรูอะไรอ่ะทำไมมันใหญ่ขนาดนั้นน่ะ อัน โอ้จมูก
จมูกไง
เฮ้ยจมูกอะไรมันรูอะไรมันใหญ่ขนาดนั้นนะเต็มกล้องหมดเดี๋ยวดูเฉยดิโอ้โห
มันบวมอยู่
อุ้ยทำไมรูมันรูใหญ่ขนาดนั้นน่ะมันรูจมูกหรือมันรูทวารปะ
ไม่ต้องมาเกาะเลย
มันใหญ่น่าเกลียดขนาดนั้นนะอัน
มันไม่ได้ใหญ่มันบวมจมูกมันบวมอยู่
ใช่เหรอ
ใช่
ไหนเขาถอดแว่นดูฉันหน่อย
เพิ่ง10 กว่าวันเองตั้ม
เอ้ยอันไม่ใช่แล้ว
มันบวมอยู่
มันไม่ใช่ตัวต้นไม้นี่สวยป่ะ เฮ้ยต้นไม้มันเนี่ยสวยต้นไม้บนเขา เฮ้ยสะพานนี่สวย
จะถ่ายวิดีโอ ที่ถ่ายอะไรนักหนาเนี่ย
ฮะ ไข่ตัวสะพานมันสวยดีโอ้ยทำไมมันแหลมขนาดนั้นน่ะ
ก็มึงซูมอย่างนี้ไง
ไม่ทำไมมันแหลมขนาดนั้นน่ะ
ก็มันบวมอยู
ไหนหันข้างเลย่ดิโอ้แกแหลมแหลมแข่งไก่นี่เลยอะทะเลเลยอะแกรู้จักแหลมพรหมเทพป่ะที่อยู่ภูเก็ตอะ จมูกแกแหลมประมาณนั้นเลยอะจมูกแกแหลมมันเหมือนแหลมพรหมเทพเลยอะ
ขอให้มึงตกลงไปทะเลไปเลย
ฮะ
ตกทะเลไปเลย
เฮ้ยแต่มึงจมูกแกแหลมจริงนะพอมาออกกล้อง เลยเดินมาเบาง่วงนอนมากครับตื่นมาปลุกไหมก็กินอาหารเช้าเนี่ย พอเราต้องกินข้าวเช้าแต่หน้าแกเต็มหน้าแกเต็มมากนะ
ก็ฉันจะไปถ่ายรูปไงปลุกแกมาถ่ายรูปแกก็เลยต้องกินข้าวไง
จมูกแกเนี่ย แหลมออกมาเชียวนะบานออกมาเชียว
มันยังไม่รู้
เพราะมันบานผิดปกติ
เห็นว่าหน้ามัน
มันจมูกบานผิดปกติ
บอกว่ามันบวมอยู
เนี่ย
่
แกกินข้าวต้มนะ แกมันต้องใช้ช้อนเลยแกใช้รูจมูกแกดูดน้ำขึ้นมากินได้เลย ตัวเราจะไปไหนกันเราเนี่ย
งั้นกลับห้องจะไปเล่นน้ำค่ะ
บรรยากาศดีนะ
ใช่
เวลาเราไปเที่ยวเงี้ยชอบขับมอเตอร์ไซค์มันมีบรรยากาศดีนะ
มีที่ไหนที่ไม่ขับบ้างไปต่างประเทศยังขับมอเตอร์ไซค์
ตรงนี้แบบว่าตรงนี้เขาเรียกว่าส่วนไหนของเกาะล้าน
ไปหาดแสมกับหาดเทียน
เย็นดีกว่าแต่ว่าถ้าขับกลางวันน่าจะร้อนนะ
ร้อนตอนเรามายังร้อนอยู่เลย
แต่ว่าน่ะ ถ้าใครเคยมาเกาะล้านก็ต้องรู้นะบอกว่าถนนมันแบบว่า
โคตรร้อนนะ
ถนนแล้วขับมอเตอร์ไซค์ถนนมันขับยากเลยนะ
ใช่มันลื่น
มันจะเป็นแบบเนินเป็นอะไรเงี้ยเยอะเนาะ
ใช่
เฮ้ยเดี๋ยวตัว
อะไรอีกอะ
ตัวแกนั่งแล้วแกรู้สึกแบบว่าหนักๆตัวปะ
ทำไมอะ
ไม่รู้สึกหนักๆตัวหนักๆอะไรบ้างไหม
ไม่หนัก
จมูกแกมันไม่โต้ลมเหรอวะ
เฮ้ย
ฮะจมูกแกมันไม่โต้ลมเหรอไม่จมูกมันบานน่ะตรงนั้นน่ะข้าว่าทำไมรถช้าๆเนี่ย รถขึ้นเนินเห็นปะคันหนึ่งเขาแซงชิวเนี่ย
เฮ้ยก็แกขับช้าไง
ไม่จมูกแกมันโต้ลมมันทำให้ช้าเนินโคตรอื่นเลย ว่าแล้ว
ทำไมแกชอบทำบูบี้ข้าวะ
อะไรนะ
ชอบมาว่าข้าเขาต่อไปเขาจะไม่ทำอะไรแล้ว
บูอะไรนะบูบี้
บูบี้
บูบี้หรือมูลี่
บูบี้
มันอืดเลยเนี่ยรถมอเตอร์ไซค์เนี่ย
มันอืดเพราะว่าแกไม่บิดเมื่อไหร่แกจะเลิกถ่ายข้าวะแกชอบมาแกล้งอ่ะ
เนี่ย เห็นปะ รถคันอื่นจมูกแกมันโต้ลมไงมันบานมันเลยทำให้โต้ลม จมูกมันก็สวยอยู่แล้วไงจะไปทำมาให้มันบานทำไม
อะไรก็จมูกมันจะทะลุ
ทะลุเพราะมึงจะเอาบานไงจมูกมันบานมันก็ทะลุไง
มันไม่ได้จะบานมันยังไม่ยุบ
เดี๋ยวบานมั่งเดี๋ยวแหลมมั่งเดี๋ยวอะไรก็ไม่รู้
มันยังไม่ยุบไงศัลยกรรมมันต้องรอเวลาเว้ยเขาถึงบอกไงคนที่เป็นคนทำศัลยกรรมมันจะจิตตกเพราะว่าคนเข้าข้างไงมึงอะแหละ เพราะมึงแหละ
กูนึกว่ากูมีแฟนหรือกูมีแฟนเป็นเอเลี่ยน
นี่แหละเพราะว่าเป็นอย่างนี้แหละรู้ไหมที่เขาศัลยกรรมแล้วเขาฆ่าตัวตายกันเนี่ยที่เขาแบบว่านู่นนี่นั่นเขาเป็นโรคกันอะเพราะว่าเป็นคนอย่างนี้ไง
คนยังไง
เป็นคนอย่างมึงนี่ไงมันบูลลี่คนอื่นอ่ะก็บอกว่าศัลยกรรมมันต้องใช้เวลาบางคนเนี่ยบวมเป็นเดือนเลย
คนยังไง นะ กูไม่เคยมูลี่กูไม่เคยมูลี่ใคร
มึงไม่บูลลี่อะไรมึงบูลลี่กูอยู่เนี่ย
กูไม่มูลี่ทั้งนั้น
มึงจะบูลลี่อะไร
มูลี่อะไรมึงกูไม่เคยมูลี่ใครกูไม่ได้ขายม่านกูมีแฟนแล้วกูมีคบแฟนเป็นเอเลี่ยนก็ไม่รู้
มึงหาเมียใหม่ไปเลย
กูเห็นแฟนตัวเองกูนึกว่ากูเห็นช้างดัมโบ้ในการ์ตูนนึกถึงช้างดัมโบ้ดิสนีย์เลย
มึงนี่นะแบบไม่ควรที่แบบว่าไปอยู่กับใครเนอะมึงนี่เป็นคนที่ไม่ควรมีแฟนเนอะ
อะไรทำไมเพราะ
บูลลี่คนอื่นเขาอ่ะนิสัยไม่ดีอ่ะ
บูลลี่อะไรกูบูลลี่อะไรมึง
กูทำมากี่รอบมึงก็ไม่ได้บูลลี่กูแล้วรอบนี้มาบูลลี่ทำไม
ชัดไงมันเห็นชัดในรูปมันชัดเลยไง
ก็มันบวมมันไม่ได้เห็นชัดแล้วขนาดเขาอื่นเขาบอกสวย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 
นู่นน่ะ นู่นน่ะเห็นเป็นกิโลอ่ะมึงมายืน
มีมึงคนเดียวแหละบอกไม่สวยไม่สวยอ่ะ
เนี่ยถ้ามึงมายืนนะเนี่ยมึงมายืนนะกูบอกกูไม่ได้ขาย
พอกูนั่นอ่ะพอกูทำมาโกรธจริงอ่ะมึงก็บอกโอ๊ยคาดไม่ได้วะ
<laughs> เราเล่นแซวเล่นสวยจมูกสวยยังไม่ยุบไงยังไม่ยุบ
มึงจอดรถเลย
หัวจับไปก็ไม่มีใครรับมึงหรอกเขากลัว
เฮ้ย
<laughs>